หนูเมืองกับหนูชนบท กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหนูชนบทตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในทุ่งกว้างใหญ่ ในหมู่บ้านเล็กๆ มันใช้ชีวิตเรียบง่าย กินเมล็ดพืช เมล็ดผัก เมล็ดผลไม้และถั่วที่หาได้จากธรรมชาติ วันหนึ่ง เพื่อนเก่าของมันหนูเมืองตัวหนึ่ง เดินทางมาเยี่ยมเยียน หนูเมืองแต่งตัวหรูหราและดูภูมิฐาน มันมองรอบๆบ้านของหนูชนบทแล้วทำหน้าสงสัย หนูเมืองถาม เจ้ากินอาหารแบบนี้ทุกวันเลยเหรอ ถั่วแห้ง ข้าวเปลือก และผลไม้ป่าดูไม่อร่อยเอาเสียเลย หนูชนบทยิ้มและตอบว่า ก็ข้าอยู่แบบนี้มานานแล้ว ข้าชอบความสงบและอากาศบริสุทธิ์ หนูเมืองส่ายหัวและพูดว่า เจ้าควรมาหาข้าในเมือง อาหารมากมายเต็มโต๊ะทุกวัน อร่อยกว่าอาหารแห้งๆของเจ้าหลายเท่า หนูชนบทฟังแล้วรู้สึกสนใจมาก จึงตัดสินใจเดินทางไปยังเมืองใหญ่กับเพื่อนของมัน หนูชนบทเดินทางไปพร้อมกับหนูเมือง เมื่อมันเห็นเมืองใหญ่ก็ตื่นตาตื่นใจ ตึกราบ้านช่องสูงตระหง่า ถนนเต็มไปด้วยผู้คนและแสงไฟสว่างไสวไปทั่วทุกมุม หนูเมืองพาเพื่อนของมันเข้าไปในบ้านหลังใหญ่ของเศรษฐี ที่มีห้องครัวเต็มไปด้วยอาหารหรูหรา หนูเมืองพูดด้วยความภาคภูมิใจ เห็นไหมล่ะ นี่คือชีวิตของข้า ข้ากินขนมปังชั้นดี กินชีสรสเลิศ และเค้กอร่อยๆทุกวัน หนูชนบทตกตะลึง โอ้โอ้โห อาหารมากมายขนาดนี้ ข้าไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย มันเริ่มตื่นเต้นและคิดว่าการอยู่ในเมืองอาจจะดีกว่าชนบทจริงๆ หนูทั้งสองกำลังเพลิดเพลินกับอาหารมื้อใหญ่ แต่ทันใดนั้น ประตูห้องครัวก็เปิดออก แมวตัวใหญ่กระโจนเข้ามา หนูชนบทตกใจร้องลั่น วิ่ง วิ่งเร็ว มันจะจับเรากินแน่ หนูทั้งสองรีบวิ่งหนีไปซ่อนในรูแคบๆ แมวเดินวนหลายรอบ แล้วใช้เล็บข่วนพื้นพยายามจับพวกมัน หนูชนบทรู้สึกกลัวมาก หัวใจเต้นแรง มันแทบไม่กล้าหายใจ หลังจากแมวจากไป หนูเมืองออกจากที่ซ่อนและหัวเราะ หนูเมืองพูดอย่างไม่กังวล เจ้าอย่าตกใจไปเลย นี่น่ะเป็นเรื่องปกติของชีวิตในเมือง หนูชนบทส่ายหัวและถอนหายใจ ชีวิตหรูหราก็จริง แต่ข้าไม่ชอบอยู่แบบนี้เลย ข้ากลัวว่าจะต้องคอยหนีอันตรายตลอดเวลา หนูชนบทตัดสินใจกลับบ้าน แม้ว่าอาหารของมันจะไม่หรูหรา แต่มันก็รู้ว่าอยู่ที่บ้านของมันปลอดภัย และมีความสุขกว่า แง่คิดจากนิทานเรื่องนี้ ความสุขไม่ได้อยู่ที่ความหรูหรา แต่อยู่ที่ความสงบและความปลอดภัย บางสิ่งอาจจะดูดีภายนอก แต่ก็อาจจะมีอันตรายซ่อนอยู่ ชีวิตเรียบง่ายแต่ปลอดภัยอาจจะมีค่ามากกว่าความหรูหราที่เต็มไปด้วยความเสี่ยง จบบริบูรณ์